สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พอตอนะคะ ตอนนี้เราเดินไปถนนคนม่วนนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่สันโค้งนะคะ ถนนสันโค้งไม่มีที่จอดรถนะคะ เราเดินไปกันนะคะเนาะ ท่ามกลางสายฝนนะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนะคะ จันหอมสตอรี่คุณย่าชอบเล่านะคะ คุณย่าชอบเล่า เอฟ ซี พอตอนะคะจันหอมสตอรี่นะคะคุณย่าของหลานนะคะ เอฟ ซี พอตอตอนนี้เราเดินนะคะ โทษนะเดินไปซื้อของนะกลางร่มนะท่ามกลางสายฝนนะคะโอ้แต่ก็ยังมีคนเยอะอยู่นะคะเนาะแอบแอบนะคะ อุ้ยเสียงดนตรีดังนะเสียงดนตรีนะ โอ้โห ยังมีคนเยอะอยู่นะคะ เอฟ ซี นะคะกลางร่มไฟนะ ขอเสื้อผ้าสวยๆโอ้โหชุดซิ่งๆเลยนะ เออ อ่ะอังกฤษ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 นะจ๊ะ โอ้ สู้สู้แม่ก้าสู้สู้ <laughs> สู้สู้ฝนตก โอ้ โอ้วลม ขายได้ไหมไม่
เอ้าวันนี้วันนี้ไม่ไปขาย
<laughs> วันนี้ไม่มาขายวันเด็กอันนี้ เดี๋ยวนะคะเนาะมีกับข้าว เดี๋ยวดูก่อน จ้าเอ๋สวัสดีเจ้า
ค่ะ
โอ้พี่หอมสวัสดีครับ
ดีเจ้า
พี่หอมมาอย่างนี้
พี่หอมจะมาอันมาซื้อของที่สำนักงาน
ก็เลยลวดนะแอลนะเจ้าแหละ
จะไปงานศพตีเดือนห้า คุณสาจอดรถอยู่ปุ้น ไปไปนี่กะไปตีนี่กะ
วันเสาร์ได้ขายก็มีเดียว
ฮะ
ไอเอากล้วยช็อปไปไว้หลัง
วันเสาร์อันปีขายก้า
อันนี้ชีดกับบัชีดยังละไม่เนาะพี่
แล้วแต่อันไหนลำ <laughs>
ไอ้หมาบ้าครับไอ้ปัจจัยหมาครับ
จอดรถอยู่พุ่น มาอยู่ในรถ
สามห้าบาทพอแล้วพี่
เจ้า แอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากันพี่หวานขายของพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วันเลยเดี๋ยวรอกำเอาอย่างเจ้า เป็นไม้เป็นปุ้งครับ
เอาเอากี่ไม้ลูก
เอาเอาเอากี่ไม้ครับ
สามไม่เอาตังค์ไม่ให้เดี๋ยวมา
เป็นไดพ่องเจ้าพี่เปิ้ลขายดีก็
อ๋อครับครับครับ
มันฝนตกเจ้าพี่หอมถ้าฝนตกก็ขายหมดพี่เจ้า
อืม <laughs> เอาวางก่อน <laughs> โอ๊ยโอ๊ยเอากล้องวางก่อนวะ
พี่วานสามไม้วางนั่นน่ะ
<laughs>
ลูกค้า น่ะน้องเสื้อม่วงน่ะ
สบายดีค่ะพี่หอมแม่
หอมสบายดีเจ้าสบายดีเหมือนเดิม สบายดีเหลือเดิมจ้ะ <laughs> ยัง เจ้า
จะรักสิ
เจ้า ก็ เลี้ยงลูกมาใหญ่แล้วเนาะ แม่มันก็สบายหน่อย <laughs> มันสบายก็หาตังค์เองทำงานเองนะคะ ลูกก็ บ่พูดจักหลานลูกหลานนะเนาะ เด็ดปะ ที่ไปอยู่จังไห้กันหมดอีนี่
ครับ
เปิดที่นี้ดูดูทำฟันก็ล้อลูกอ่ะ จะเปิดใหม่ดีอันเซ็นทรัลมาเหรอ ลูกบ่าวพี่หอมอ่ะ
เจ้า นี่เขาฟันอยู่ไหนเราเซ็นทัน
ก็มีตาสายไปแล้วตาสายไม่แล้วตาสายที่บ้านหมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ยทำฟันสวยๆงามๆนั่นน่ะ ก็ไม่แล้วตาสายเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆนั่นแหละหมู่บ้านอย่างหูภาษาอังกฤษพี่อันจ้า <laughs> แล้วก็เปิดตีราชภัฏเห็นเหรอ